สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอพีช Wonderpeach นะคะ วันนี้พีชก็จะมาปรับสู่โหมด Beauty กันบ้าง แล้วก็จะมาเมาของที่ใช้แล้วชอบในช่วงนี้นะคะ คือจริงๆพีชเพิ่งปรับมาใช้ของแนวแบบ Autumn Winter อะไรประมาณนี้ให้มันความแบบอบอุ่นขึ้น เพราะรู้สึกว่าแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาในห้องมันแบบมันอุ่นขึ้นแล้วจริงๆ ก็ไม่ได้อัปเดตเครื่องสำอางกันมานานแล้วนะคะ ก็มาดูว่าช่วงนี้พีชใช้อะไรแล้วชอบบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบกลุ่มของที่ใช้บ่อยๆในช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่สกินแคร์ก่อนเลยนะคะ ตัวที่กลับมาใช้แล้วชอบมากๆเลยก็คือ Garnier นะคะ ตัวนี้คือ Bright Complete Overnight Booster Serum คือจะเป็นสูตรกลางคืน ส่วนตัวเราก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างอะไรกับสูตรกลางวันเท่าไหร่นะคะ แต่เขาบอกว่าเอ้ยอันนี้มันมีแบบ pure วิตามินซี 10% เลยนะ คือพี่อะชอบทาทั้งหน้าแล้วก็มือ พี่รู้สึกว่ามือมันใสขึ้น คือก่อนหน้านี้พีชเลี้ยงลูกใช่ไหมทุกคน แล้วมันล้างมือบ่อยมาก มือแห้ง มือแบบ เยินอะเราก็กลับมาใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เวลาทาก็ทาหน้าเสร็จแล้วใช่ปะ มือ เหมือนเดิมเลยอะกลิ่นอะไรเอ่ย แล้วก็ชอบมากเพราะว่าใช้แล้วแบบรู้สึกว่าผิวมันใสขึ้นนะคะ เสร็จปุ๊บหยดอีกนิดนึง คือจะผสมกับ hand cream อะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้ก็อ่ะทาให้ดูพี่ก็จะทาเลยเป็นเหมือนแบบ hand serum คือเราอะไปเห็นรูปมือน้องพีพีมาพีพีบิวกิ้นอะแล้วรู้สึกแบบคนเราต้องมือสวยอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าฉันอะจะปั้นมือให้แบบผิวเนียนสวยนะคะ ก็อ่ะเซรั่มหนึบนิดนึง แต่ว่าถ้าเราใช้คู่กับ hand cream หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แป๊บๆรอให้มันซึมก่อน ถ้าเป็นกลางคืนนะคะพี่ก็จะใช้เป็น eye mask อันนี้ เพราะบางทีก็ขี้เกียจทา eye cream นะคะ eye mask ตัวนี้ของ Shangpree ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบใช้แล้วว่ามัน plumping ใต้ตาดีนะ คืออาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องรอยคล้ำอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าเราก็นอนน้อยนอนดึกจริงๆแหละ แต่ว่ารู้สึกว่ามันช่วยให้ใต้ตาไม่โทรมมาก อย่างที่คิด อ่ะ ก็โทรมอยู่แต่ว่าโทรมน้อยลง ขอแปะไว้นิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้านะคะ ก็คือเวลาเลี้ยงลูกก่อนเนาะ จะมาทำอะไรนู่นนั่นนี่แบบให้มันหลาย step หลายขั้นตอนก็ไม่ได้ พี่บางทีพี่ก็แปะนี้แล้วก็ไปให้นมลูกก่อน พอลูกหลับก็ค่อยมาแบบแปะออกนวดหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยคือรู้สึกว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการทำให้ใต้ตาค่ะ มัน สดใสขึ้น คือไม่ถึงกับหายคล้ำหายดำอะไรอย่างนี้นะ แต่มันสดใสขึ้นผิวใต้ตาอะไรเงี้ยก็ดูดีขึ้นนะคะ หลังจากที่แบบว่าไม่ได้นอนติดต่อกันมาหลายวันอะไรเงี้ย สะดวกกว่าการใช้ eye cream eye cream บางทีเราต้องทาเนาะ step การทาเดี๋ยวนี้ก็คือลดลงไปอีกแล้วนะคะ เพราะขี้เกียจ อันนี้เลย Shangpree นะคะ เดี๋ยวก่อนไปทากันแดดมาพูดถึงตัวล้างหน้ากันนิดนึงนะคะ ช่วงนี้กำลังอินกับเป็น cleansing balm cleansing oil นะคะ แล้วเราหยิบ cleansing balm ตัวนี้มาใช้บ่อยมาก ก็เลยหยิบมาใน favorite เลย เป็นตัว Skintoo Deep Micro Cleansing Balm นะคะ ให้ดูจาก packaging ก็คือใช้จริงใช้จังอะไรจริงอะไรจัง และนี้เขามีที่ใส่ไม้พายแยกมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม้พายของเราก็จะต้องอยู่ในนี้ค่ะ ก็คือใช้แล้วชอบมากจริงรู้สึกว่าเขาทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ดีนะคะแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไรมากมายล้างออกก็ง่ายแล้วก็ไม่ฝืดผิวไม่ลื่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบเลยเป็น cleansing balm ที่แบรนด์ไทยด้วยนะคะแล้วก็ราคาไม่แรงใช้งานดีงามมากๆส่วนกันแดดนะคะตอนนี้ชอบของ SkinAqua นะคะตัว Nexta Shield Serum UV Essence อันนี้เป็นกันแดดเนื้อ Essence ค่ะทุกคนเวลาใช้เรารู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วก็มันไม่เป็นคราบขาวแต่งหน้าต่อก็ง่ายนะคะมัน ผิวมันชุ่มชื้นอะมัน fresh ดีมันชุ่มชื้นดีแล้วก็เกลี่ยง่ายอะไรง่ายนะคะเหมาะกับช่วงหน้าร้อนแล้วก็ แม่ที่ขี้เกียจลงหลายๆอย่างขี้เกียจเกลี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวนี้นะคะก็คือเขาไม่รบกวนการแต่งหน้าค่ะเวลาเราแต่งหน้าไปอะไรเงี้ยมันก็ เซ็ตกับผิวได้ดีนะคะเวลาที่เราแต่งหน้านะคะแล้วเราลงกันแดดใช่ไหมสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องนวดกันแดดให้มันซึมเข้าผิวให้มันแบบอย่ามากองอย่ามาเหนอะอยู่บนหน้านะคะเพราะไม่งั้นเราแต่งหน้าต่อมันก็จะไหลมันก็จะเป็นคราบง่ายแล้วก็ลงอะไรไปมันก็จะแบบไม่เซ็ตกับผิวเพราะเรามีชั้นของกันแดดที่มันลอยติดตึบอยู่เนี่ยเราก็จะลงแบบแล้วก็ตบๆระหว่างนั้นก็มาบำรุงปากนะคะด้วยลิปดูโอลิปปากสวยนะคะจากแบรนด์ Please นั่นเองของดิฉันเองนะจ๊ะเริ่มต้นด้วยสูตร Repair นะคะนิสัยไม่มีสีแต่ว่าซ่อมปากดีมากตอนนี้ก็คือให้ความชุ่มชื้นได้แบบดีมากนะคะแล้วก็เคลือบติดปากทั้งคืนเลยตามมาด้วยน้องปากสวยของเรานะคะ สุด plumping อันนี้จะมีสี แล้วก็จะมีความเย็นนิดนึงนะคะเอาตรงๆถ้าใครไม่ชอบความเย็นขออภัยด้วยจริงๆแต่ว่ามันต้องใส่มาเพราะมันคือตัวสารที่ช่วยให้ปากเราอ่ะมันดูอิ่มฟูขึ้นจะเห็นได้ว่าลิปไหนที่เป็นแบบ volumizing maximizer ให้มันปากแบบอวบอิ่มขึ้นอ่ะก็จะมีความเย็นนะคะไม่ใช่เป็นเมนทอลหรือว่าเป็นมิ้นท์อะไรนะตัวเนี้ยคือมันเป็นสารที่ทำให้ปากอ่ะอิ่มฟูขึ้นจริงๆแล้วมันมีความเย็นเป็นแบบสิ่งพ่วงมาด้วยอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะแต่งหน้าได้นะคะลองใช้มือ แตะไปบนหน้าแบบนี้ คือถ้ามันแบบมีความชุ่มชื้นของผิวแต่ว่าไม่ได้รู้สึกถึงครีมที่มันกองอยู่บนหน้าแล้วนะคะก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะจ๊ะงานผิวนะคะก็นอกจากลองรองพื้น Please ที่กำลังปรับสูตรใหม่นะเนื่องจากว่าโรงงานอ่ะเขาเปลี่ยนระบบการกวนสารอ่ะเป็นอีกแบบใหม่นะคะคือเนื้ออะไรเอ่ยเราก็ต้องทดลองใหม่อีกรอบนึงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนั้นนะคะก็จะมี2ตัวที่หยิบมาใช้บ่อยที่เป็นรองพื้นแบบขวดแล้วก็ cushion นั่นเองนะคะ cushion อันนี้ของยี่ห้อ Fiit นะคะ True Skin Cushion สี Ice Cappuccino พี่คิดว่าเดี๋ยวเราจะลงสองฝั่งดีไหม ได้ไหมลงสองฝั่งเลยอ่ะส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัว Koh Gen Do Aqua Foundation นะคะคือเรารู้สึกว่าตัวนี้มันให้ผิวที่ดูสุขภาพดีดูแบบดูเป็นผิวอิ่มน้ำแล้วก็ดูเป็นผิวที่แบบว่า คือดูไม่แห้งไม่แก่ เข้าใจใช่ไหมบางทีแบบรองพื้นอย่างเงี้ย คืออันนี้มันดูแบบเซ็ตเป็นผิวๆดีนะคะพี่ก็เลยชอบนะสองตัวนี้นะจ๊ะ อีกอันนึงที่ชอบใช้ลงรองพื้นมากๆเลยก็คือพัฟของซุปเปอร์มัมอันนี้ทุกคน น้องพัฟมัชเมลโล่หรือเปล่า พัฟสามเหลี่ยมเนี้ยคือมันนุ่มมันฟูแล้วแบบมันลงรองพื้นได้ดีงามมากๆนะคะ พี่ก็จะใช้ใส่นี้นะ คือรองพื้นถ้าเราอยากลงให้สวยนะคะ warm เนื้อเขาสักนิดนึง ใครจะใช้ spatula ก็ได้นะ แต่เราใช้สปานิว ต้องบอกว่าอันนี้เขาไม่ได้ปกปิดมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เน้นแบบว่างานกริบงานอะไร แต่เน้นงานแบบผิวสวยเลย สีที่พี่ใช้นะคะก็คือ 113 อีกข้างหนึ่งพี่จะใช้เป็น cushion ละกันนะคะ เพื่อนจะได้เห็นว่าแบบมันประมาณไหนอย่างนี้ สี cushion อันนี้ก็โอเคนะทุกคน มันไม่ได้แบบถึงขั้นพอดีเป๊ะอะ เพราะมันมีความแบบติดเหลืองนิดนึง แต่ก็ถือว่าทำได้ดีสำหรับแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์ที่ทำเบอร์2มาแล้วแบบมันไม่เป๊ะกับผิวพีชสักที อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบใกล้เคียงเลยนะคะ เวลาเราป้าบขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะมาเกลี่ยตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อ ลดโอกาสการเกิดคราบเวลาที่เราแต่งหน้านะ อันนี้พี่ว่ากำลังดีนะ มันจะแบบคล้ายๆกับจองไซมุนตัว Skin Noodle อ่ะ คือมันปกปิดกำลังดีนะคะ แล้วก็ มันชุ่มชื้นผิว แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามัน หนาหรือว่าแห้งจนเกินไปด้วยนะคะ แบรนด์ไทยทำดีอีกแล้วนะ กับตัวนี้ finish ผิวก็จะใกล้ๆกัน แต่อันนี้จะมีความแบบว่าแน่นกว่าอีกหน่อย คอนซีลเลอร์นะคะ แบบถูกและดีจริงๆนะ The Saem Concealer Tip Concealer นะคะ พี่ใช้เบอร์ 1.5 อันนี้มันก็จะแบบ พอดีใต้ตาเราเลย แล้วเนื้อชุ่มชื้นแต่ว่าปกปิดนะคะ เกลี่ยก็ง่าย พี่จะรอเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้แปรง tap เลย เนื้อแบบ creamy ดีมากอะ แล้วแบบไม่หนาเลย เกลี่ยเอยอะไรเอยก็คือดีมาก ตอบโจทย์สุดๆนะคะ แล้วก็ลง contour กันหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นแบรนด์ที่ ยังไม่มีวางขาย ของแบรนด์ดิฉันเองนะคะ เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ การใช้ครีม contour เป็นอะไรที่แบบ ง่ายแล้วก็เร็วจริงๆ ที่สำคัญคือ สีมันเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยโป๊ะแล้วทุกคนมันดี ของพีชเองนะคะ นี้ก็รอติดตามกันได้ต้นปี มาแน่นอน เป็นน้ำตาลเทานะคะ ธรรมชาติสวยมาก มี2สีนะ อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเข้มสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าจัดจ้านหรือเป็นคนผิวเข้มนะคะ ก็สามารถใช้ได้นี้จะเป็นคนสำหรับผิวขาวถึงผิวกลางประมาณพีช อุ้ยมันดูแบบเงาสวยมาก เป็นความแบบเงาแล้วก็มีความบลอนด์นิดนึง bronzer นิดนึงนะคะ ใช้ได้เลย ตอนนี้ก็คือฝากแพตตันไว้กับคุณยายนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่นาทีแม่ก็ต้องเร่งมือนิดนึง อยากจะทำคลิปทำอะไรก็คือพูดเลยว่ายากมากตอนนี้คือลูกติดมากเหมือนเขาเริ่มจำได้แล้วค่ะว่า นี่คนนี้คือแม่ฉัน แล้วฉันก็คือถ้าอยู่กับคนนี้ฉันจะสบายใจอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณยายอ่ะหนีกลับบ้านไป1อาทิตย์ทำให้แพตตันแบบมีความแบบสับสนนิดนึงว่าเอ้ยอะไรคือคุ้นเคยแหละ แต่ว่ายังไม่คุณยาย 100% อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยเอาไปฝากไว้ที่แม่ก่อนนะจ๊ะ เอ้ย ตอนนี้ก็เลยเอาไปฝากไว้ที่คุณยายก่อนนะคะ แม่จะได้ทำงาน อุ้ยทำไมหน้าฉ่ำอะไรขนาดเนี้ย พี่จะตบตรงนี้ได้นะมิติสวยมาก ใครชอบธรรมชาติก็คือได้เลย แต่ถ้าใครชอบเข้มจัดลงอีกได้ ไม่ติด เรามีทั้ง contour นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ นี่ แต่จริงๆวันนี้หน้าคือฉ่ำมากแล้วนะ แต่เราจะลงไฮไลท์อีกนิดนึง ให้มันเป็นแบบ อ่ะ อันนี้เป็นความฉ่ำแบบ ที่สร้างได้ ไฮไลท์ก็มี2สีนะคะ แยกให้แล้ว คือแม่คิดให้แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะ เพราะเราอะ พอเราแต่งหน้าแล้วเราแต่งมาเยอะๆใช่ไหม เราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนอะไม่ต้องการการคิดเยอะ เขาต้องการการคิดมาให้แล้วนึกออกไหม ไม่งั้นมันจะไม่เกิด eyeshadow palette ขึ้นมาว่าแบบฉันใช้สีนั้นกับสีนี้ มันอันไหนมันเข้ามากกว่าอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเคยคิดมาให้แล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เมาส์ยาวๆไปนะคะคลิปนี้ อันนี้ชอบมากเพราะว่าถูกและดีนะคะของ In2it เป็น Lip and Cheek Packaging อาจจะมีความคุ้นหน้าคุ้นตาจากอีกแบรนด์นึง แต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัยเหมือนสีน้ำเลย คือสีเนี้ยเบอร์1นะ หอมหอมเบาๆ แล้ว pigment คือแน่นมาก พี่จะลงแบบให้มันสูงหน่อยนะคะ เพราะว่านี้จะมีวอนยองเป็น inspiration สูงขึ้นมาประมาณนี้นิดนึง อันนี้เบอร์1นะเธอ เดี๋ยวให้ดู ดู pigment สีดิ Rare Beauty สาขาไทยอะ pigment สีคือชัดมาก ชัดมากนะคะ แล้วก็สีน่ารักมากด้วย ว้าย ติดทนไหมก็ค่อนข้างติดทนนะ แต่ส่วนตัวพีชเฉยๆ กับการเอามาลงปาก เพราะว่ามันไม่ได้ มันเป็นน้ำไป หรือลงตาก็รู้สึกว่าได้นิดหน่อย เราจะลงช่วงนี้นะคะให้สูงๆ เบอร์1นะทุกคน สีน่ารักมาก สีแบบน่ารักเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้โทนแบบพีชพีชแล้วก็มีความแบบ ตุ่นๆนิดนึง คือไม่ได้สว่างมากอะไรเงี้ย ตัวนี้กลางๆ เลิศชอบ ใช้ง่าย ราคาดีด้วย ตามมาด้วยแป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นตอนนี้กลับมาชอบใช้ Chanel อีกแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าให้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติดี แล้วเนื้อมันฟุ้ง เนื้อมันเบา เนื้อมันแบบกระจายตัวสวยมากนะคะ ขอซ่อมใต้ตานิดนึง ไม่ว่ารองพื้นจะฉ่ำแค่ไหน ดิฉันก็เซตแป้งประมาณหนึ่งเลย คิ้วนะคะ พี่ก็จะใช้ Meilinda palette เบอร์โปรด 01 นะคะ ลงไปก่อนเลยให้คิ้วมันมีความแบบ soft เนื่องจากวันนี้ลุค soft พี่ก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วที่มันไม่ได้แบบเข้มมากนะคะ เราจะใช้เป็นของ Meilinda เหมือนกันเบอร์ 01 นี่รู้สึกว่าสีมันพอดีกับ palette เหมือนเขาสร้างมาพร้อมกันแหละ มันก็เป็นยี่ห้อเขาอะเนาะ คือทำดีเลยอะ palette ตาที่มาใช้บ่อยนะคะ ก็จะมีประมาณ 3 palette นี้เลยแหละ อันที่ใช้บ่อยสุดแล้วแบบไม่รู้จะคิดสีอะไรก็คือจะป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 ืดปืดปืดนะคะ อันนี้ของ 3CE ชื่อว่า Motion Frame Palette นะคะ ซึ่งก็จะมีความมิวนิดนึงนะคะ มีสีน้ำตาลแล้วก็สีแบบชมพูชมพูนะ ซึ่งอันนี้พี่ว่าแต่งง่ายนะคะสำหรับคนที่เป็นสายแบบ mute เนาะไม่สดใสมากมาย เป็น warm เป็น autumn อะไรเงี้ย คือใช้ได้เลย แล้วก็มีน้อง Unleashia นะคะ อันนี้ glitter ตาแตกพุ่งแบบ สุดยอดมากเบอร์ 3 นะคะ All of Coral Pink ก็จะเป็นความแบบ coral มีความสดใส มีความ sparkle มีความ glitter นะคะ คือ glitter เขาอะมันเกล็ดจริงๆเว้ย เนี่ย โอ้ เห็นหรือเปล่า นี่ glitter มันจะมีความเกล็ดนะคะ ซาดาแล้วก็เป็นสายแบบ coral ถ้าใครเป็นแบบสาวสปริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะชอบเลย coral แล้วก็อันนึงจะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งอันเนี้ยพี่เพิ่งหยิบมาเข้ากรุสำหรับช่วง autumn นี้เลยของเบียร์นะคะ ก็จะมีความมิวอยู่นั่นแหละ มิวจะมีความแบบติดเทาๆนิดนึง อุ่นๆ แบบดูแบบ soft ๆอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ชื่อสีว่า เบอร์ 8 นะคะ Madeline แต่ก่อนแต่งตาเราจะลงด้วยตัวนี้เลย Meilinda Creamy Caramel นะคะ เป็น Matte Pop Eye Stick ก็ พี่จะลง ทั่วเปลือกตาเลย วันนี้เราจะลงให้มันแบบว่า ไม่ shimmer มากนะ อยากให้มันมีความอุ่นๆแหละ แต่ว่า ดูแพง ข้อดีของนี้อย่างหนึ่งนะคะพีชจะเอามาเขียนขอบปากค่ะ ให้มันฟุ้งๆนะ อันนี้จะใช้ palette นี้เป็นหลักนะคะ ก็จะลงสีน้ำตาลนี้เลย น้ำตาลกลางๆ แล้วก็ลงให้แบบทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็จะใช้สีน้ำตาลเบอร์3นี้นะคะอันนี้เราจะลงเป็นครึ่งวงกลม ให้ขึ้นมาถึงแบบชั้นพับเปลือกตาเลยนะคะ แล้วก็ไล่ช่วงขอบตาล่างนิดนึง กับข้างหน้านิดนึง เว้นตรงกลางไว้นะ พีชจะแตะสีน้ำตาลเข้มจาก palette นี้มาหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเข้มไม่สะใจ แล้วก็จะลง เน้นช่วงขอบตา แล้วก็ลากออกไป อยากให้ตามันดูแบบยาวขึ้น ตาพี่ก็จะไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดัดขนตากันก่อน แล้วค่อยมาเพิ่มถ้าแบบต้องการอะไรมากมายไปกว่านี้ ที่ดัดขนตาชอบของซูเปอร์มัมมากค่ะ ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่านางดัดเด้งดัดดีนะคะ แล้วก็ เบาใช้ง่าย ถ้าใครต้องการให้เด้งมากยิ่งขึ้นก็ลนไฟเอานะ แต่พี่ก็จะไม่ได้ คิดว่าจะไม่ได้ลนไฟอะไร อายไลเนอร์ที่รู้สึกว่าสีดีแล้วก็เนื้อลื่นเขียนง่ายติดทนนะคะของ Canmake เลยตัวนี้คือ Creamy Touch Liner พีชชอบใช้เบอร์เนี่ยเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะเบอร์3เป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆนะคะ จะไม่ได้แบบถึงขั้นดำจึ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่ามัน soft ดีกับตาเราแล้วก็ไม่ดุจนเกินไปด้วย ปากกาทำ dolly eye นะคะที่ชอบมากๆก็คือของ No Babe นะ เราจะใช้ที่เป็นด้านฝั่งคอนซีลเลอร์นะคะ ลงไปก่อน พี่เป็นคนที่ช่วงตรงนี้กว้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเติมขอบตาล่างลงมาหน่อย แล้วก็ทำให้มันสะอาดนิดนึง แล้วก็ใช้เป็น dolly eye เนาะ เพราะถ้าเราลงเป็น smudging ที่แบบว่า smoky eye สมัยก่อนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันทำให้แบบดูสกปรกแล้วก็ดูแก่นะคะ พอมันมี dolly eye มันก็จะรู้สึกว่าแบบมันดูเด็กขึ้น มันดูแบบสดใสขึ้น มันดูปิ๊งปิ๊งขึ้น ก็ประมาณนี้ อายไลเนอร์นี้ชอบมาก เพราะเส้นมันเล็กมากเลยนะคะ ให้ดูความเล็กของนาง ฟึบ คือแบบเล็กอะเล็กเลย แต่ถามพีชว่าอันนี้มันติดทนมากๆขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเล็กเลยแหละ ชอบความเล็กนี้ ตาอายแชโดว์เสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่าวันนี้ไม่มีวิงเลย เพราะรู้สึกว่ามันทำให้หน้าเราดู soft ลงการที่ไม่มีวิง เพราะวิงมันเหมือนเป็น contrast ที่ค่อนข้างชัดมากๆนะคะ ถ้าวันไหนที่เราจะใส่วิงอะไรเงี้ย มันจะต้องตั้งสติในการแต่งหน้าพอสมควร แต่พอวันไหนที่เราไม่ได้ใส่วิงเยอะๆบนตา แต่งหน้าออกมาก็คือดูแบบดูละมุน ดูนวล ดู soft นะคะ มันเป็น soft focus ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ส่วนมาสคาร่าแน่นอนว่า please แท่งที่เท่าไหร่แล้วไม่นับแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไม่ได้ติดขนตาปลอมนะ เพราะว่าขี้เกียจ มีคนชอบบอกว่าปัดมาสคาร่าไม่เห็นเหมือนเจ้าของแบรนด์เขาปัดเลยอะไรเงี้ย ถ้าเวลาที่พีชปัดนะพีชจะใช้ ด้านสั้นปัดก่อนนะทุกคน เพื่อให้มันเคลือบขนตา พอมันเคลือบขนตาแล้วเนี่ยมันจะมี จุดที่ช่วย เสริมไฟเบอร์อะไรกันแบบง่ายมากขึ้นนะคะ ให้ดู นี่คือปัดหนึ่งรอบ แล้วก็ขนตาล่างด้วย ห้ามลืม พี่ก็ชอบใช้หัวแปรงนะคะ ในการจับช่อเอาง่ายๆเลย เพราะบางทีก็ขี้เกียจใช้แหนบ จากนั้นเราก็จะใช้แปรงนะคะ ฝั่งด้านยาวนะ อันนี้เราจะเริ่มปัดแบบ ปัดรัวๆ ถ้าจะปัดให้สวย ดัดให้สวยก่อน ส่วนคอนแทคเลนส์วันนี้นะคะ เป็นของญี่ปุ่น พีชก็ไปขุดมาจากในตู้ เดี๋ยวขึ้นให้นะว่าชื่อรุ่นอะไร เพราะว่าแม่จำไม่ได้จริงๆ แต่รู้ว่าสีแบบ coral beige อะไรสักอย่าง เติม bronzer กันนิดนึงนะคะ นี่เป็นของ For You to Skin นะคะ เรารู้สึกว่าเมื่อกี้เราลง contour ไปค่อนข้างพอดีสำหรับเราแล้วนะ เราจะปัด bronzer แค่ เติมให้มันแบบดูเชื่อมกันนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ พี่ก็จะไม่ได้ปัดแบบให้มันแบบบ่มแดดอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือไม่ใช่ summer ถ้าใครอยากหา blush นัวหน้านะคะ ไม่เดินเป็นว่า blush แบบชัดๆ มากๆ อีตัวนี้รุ่นนี้คือดีมาก ชื่อว่า Heart Pop Blusher นะคะ สี Born to be Chic คือมันจะเป็นแบบนูดๆประมาณนี้ แต่พอปัดแล้วอะมันก็จะไม่ได้สีจืดมากนะคะ มันจะแบบเห็นสีแหละ แต่มันจะนัว มันจะเป็นแบบนูดๆนะ พี่ก็จะปัดแบบตรงนี้ลงมานะคะ คือลุคนี้ inspiration มาจากน้องวันยองที่ไป Fashion Week Miu Miu อะคือพี่รู้สึกชอบวายการแต่งหน้าของน้องลุคนั้นมากนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ใช่วันยองสมัยเด็กแล้วที่หน้า glow หน้าฉ่ำอย่างเดียวมันจะมีความ matte มันจะมีความนวลมันจะมีความเล่นแสงในบางจุด คือใช่เลยตอบโจทย์นะคะสวย คือจะบอกว่ามันจะมีชิ้นหนึ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะ ของ Can Make ชื่อว่า Eye Color Magician เป็นคล้ายๆกับ Liquid Eyeshadow อันนี้เบอร์ 04 นะคะทุกคน คือถ้าวันไหนพี่อยากได้ความ แต่งหน้าง่ายแต่งหน้าไวอ่ะ ก็จะลงตัวนี้ตัวเดียวๆได้เลย หรือว่าเราจะใส่ไปสักนิด อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบตุ่นๆนะคะ เขาจะมีประมาณ 4-5 สีแหละ ถ้าพี่จะไม่ผิดนะ เพราะสีชมพูตุ่นๆ อันนี้เราจะลงแบบนิดนึงแล้วกันเฮ้ยมันเข้ากับลุคนี้มาก คือเราไม่ได้อยากวันนี้ไม่อยากได้ shimmer มากนะคะ เพราะตั้งใจให้มันมีความแบบ cool ๆนิดนึง มันจะไม่ชัดมากนะทุกคน แต่มันจะมีมิติมากขึ้นนะคะ คือบางทีเราก็ไม่ได้ต้องไฮไลท์ตะโกนตลอดเวลา หรือ glitter ตะโกนตลอดเวลา เราต้องแบบหาจุดที่มันเชื่อมต่อกันด้วยนะจ๊ะ มาถึงลิปแล้วค่ะทุกคนตาดา นี่คือเหล่าลิปที่เรา ชอบช่วงนี้ เริ่มแรกอันนี้เลย อันนี้เป็นไวรัลมากๆก็คือ 610 ของ L'Oreal นะคะ อันนี้พี่ทำรีวิวลงไปใน TikTok ด้วย แล้วก็แบบคนชอบมาก คือถ้าดูอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ซีดหรือว่าป่วยอะไรมากมาย พอลงบนปากพี่จริงๆอ่ะ มันจะมีความนูดกว่านี้นิดนึงนะคะ มันจะเป็นแบบนูดอมส้มเบาๆอ่ะ ลงไปก็ได้ มันเข้ากับลุคนี้พอดี มีอีกเยอะเลยอะหรือถ้าใครอยากได้nude nude ที่เป็นแบบ tint tint velvet อะไรอย่างนี้นะคะ ใครชอบเป็นแบบแนวจิ้มจุ่มก็จะใช้เป็นของ Stylenanda Velvet Lip Tint อันนี้สีชื่อว่า New Nude มันจะมีความแบบ ส้มหน่อยนะ นี่คือ New Nude นะคะ นี่คือ 614 มันจะมีความส้มกว่าหน่อย แล้วก็มันจะมีความเป็นเนื้อ velvet นุ่มๆ มากกว่า เผื่อใครไม่ใช่สายลิปสติกไง แต่ว่าถ้าความแน่นของเนื้อพิดว่า L'Oreal แน่นกว่านะคะ ตามมาด้วยอันนี้เป็นของ Cezanne ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสีแบบแนว อันนี้มันจะเป็นแนวลิปฉ่ำ สีน้ำตาล เธอสวยปะ เนี่ยนะสวยมาก เป็นลิปแบบเหมือนลิปบาล์มฉ่ำๆ แล้วก็ใส่ไอ แต่ว่าอันนี้จะติดทนนะเธอ Cezanne นะคะ นี่เบอร์ 01 ใครชอบแนวแบบบ้ามๆใสๆทาง่ายๆ แล้วก็เป็นโทนแบบติดน้ำตาลส้มๆนะคะ สีนี้เลย กับอีกอันนึงของน้องเปียนะคะ เป็น Velvet Tint เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันจะมีความ sheer กว่า แล้วก็สีอันนี้จะเข้มกว่าหน่อยนะคะ นี่จะเป็นน้ำตาลแบบ น้ำตาลอิดๆเนาะนี้นะคะ เบอร์ 08 ตะดาน รออะไร กับอันนี้จะไม่ทาเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะไม่เข้ากันนะคะ Peripera เบอร์ 01 ค่ะ รุ่นนี้เลย Glowy Tint นะคะ มันจะมีความอมชมพูแล้วก็ความแบบ อมชมพูส้มๆ เหมาะกับ everyday นะคะมีความใสๆ glow ๆปิดท้ายด้วย Romand Fix Fix นะคะ อยู่ๆก็กลับมา in love กับสีนี้มากๆเขารู้สึกว่ามันตุ่นดีอะลิปอันเนี้ยอย่าเม้ม <coughs> เพราะมันเหมือนมีฟิล์มเคลือบเธอ ถ้าเธอเม้มอะความฉ่ำมันจะหายไป แต่ถ้าเธอไม่เม้ม มันจะฉ่ำก็อย่าเพิ่งเม้มอย่าเพิ่งเม้มอ๋อสวยมากเลยลุคนี้คือดีอะ นี่จะใช้การทาลงไปนะคะ แล้วก็ ใช้แปรง tap ๆออกมา สวยมากเลยคุณแม่ ไม่ได้แต่งหน้าอะไรแบบนี้มันนานแล้วเพราะลูกฉันก็คือแต่งปุ๊บลูกร้อง แต่งปุ๊บลูกร้องนะคะ ก็จะได้อะไรที่มันแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้ก็คือฝากไว้กับยาย <laughs> แม่ก็คือ feel good มาก ได้แต่งหน้าแบบจัดเต็ม Body Mist ที่หอมมากแล้วก็กลิ่นไม่ได้แบบ random ทั่วไปอะมันมีกลิ่นแบบมีความแบบมีเอกลักษณ์บางอย่างอยู่นะคะ นี่ของ SOL นะคะ สีเหลือง คือกลิ่นอันนี้มันจะมีความ ถ้าพีทอ่านตรงนี้มันจะเป็นคาราเมล salted caramel pistachio กลิ่นแบบถ้าใครเป็นสายนี้นะ salted caramel pistachio คือหอมมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วมันอบอุ่นมันจะมีความอุ่นๆ แล้วความแบบ salted caramel นะ มันจะแบบหวานๆ อบอุ่นอบอุ่นนิดนึง ถ้าเป็นสายหวานนะคะ ชอบไปลองดมได้มีที่ Sephora นะจ๊ะ ใครที่แต่งหน้าไม่ติดนะคะ พี่แนะนำให้ใช้เป็น setting spray นะคะ ตัวนี้เป็นของ Pramy Moisturizing Makeup Setting Spray นะคะ Matte Finish คือตัวนี้พี่ว่าเขาล็อก makeup ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็จะฉีด เวลาฉีดพวกนี้ให้สเปรย์มันละอองมันฟุ้ง แล้วก็รอสักแป๊บนะคะ ให้เขาแบบปรึ๊บกรึบล็อกเครื่องสำอางไว้บนหน้า แล้วมันก็จะอยู่ค่อนข้างทนมากกว่าไม่ฉีด อันนี้พีชลองแล้วก็รู้สึกโอเคเลยนะคะ แล้วก็ไม่หนักหน้า แล้วพี่ก็ไม่ขึ้นสิวไม่อะไร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ favorite ในช่วงนี้นะคะ รวมถึงมาแต่งหน้าลุค autumn ให้เพื่อนๆชมกันด้วย หวังว่าจะหายคิดถึงนะคะ แล้วก็ถ้าชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวอยากชมลุคอะไร อยากดูคลิปอะไรเกี่ยวกับงาน beauty นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยหรือว่าอยากดูอะไรเกี่ยวกับลูกก็คอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะ จะพยายามหาเวลาหาวันว่างหาจังหวะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะ คิดถึงมากเลยรู้สึกว่าวันนี้แบบ complete มากๆในการแต่งหน้าลุคนี้เสร็จคือตั้งใจจะถ่ายอยู่หลายวันแล้ว แต่วันนี้เป็นวันแรกที่แพทตันยอมไปนอนกับคุณยายนะคะ คุณแม่ก็เลยมีเวลาสวยฉ่ำอ่ะ เลิศ1 2 3 เย่รู้ <laughs> วันนี้พี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย